ขอเชิญให้มาหาดทรายสีขาวหนุ่มชวนสาวๆเที่ยวกันพักผ่อนหย่อนใจ มาจากเมืองกรุงนครชัยศรีนั้นอยู่ไม่ไกล มาเที่ยวเมืองเจดีย์องค์ใหญ่ เขามีหาดทรายงามตา มาเที่ยวสยามชัยหาดทรายขาวหาดทรายทอดยาวในน้ำสีครามช่างงามสุดตา ครอบครัวลูกหลานสุขสำราญเบิกบานอุราเป็นทะเลน้ำจืดเขาว่าเมื่อใครได้มาสุขใจทุกที นครปฐม เป็นแดนที่แสนศักดิ์สิทธิ์กราบพระร่วงโรจนฤทธิ์ที่องค์ปฐมเจ ดีย์ไปกราบหลวงพ่อเงิน วัดดอนใหญ่หอมอีกทีขอพรคุ้มครองน้องพี่โชคดีมีเงินมากมาย จากใจสยามชัยหาดทรายขาวร้อยเรียงเรื่องราวความสวยงามหาดทรายเอาไว้ ทะเลน้ำจืดนครชัยศรีเขาอยู่ไม่ไกล ขอให้โชคดีปลอดภัยจากสยามชัยหาดทรายขาว นครปฐม เป็นแดนที่แสนศักดิ์สิทธิ์กราบพระร่วงโรจนฤทธิ์ที่องค์ปฐมเจ ดีย์ไปกราบหลวงพ่อเงิน วัดดอนใหญ่หอมอีกที ขอพรคุ้มครองน้องพี่ โชคดีมีเงินมากมาย จากใจสยามชัยหาดทรายขาว ร้อยเรียงเรื่องราวความสวยงามหาดทรายเอาไว้ ทะเลน้ำจืดนครชัยศรีเขาอยู่ไม่ไกล ขอให้โชคดีปลอดภัยจากสยามชัย หาดทรายขาว
วันนี้วันอะไร
วันพ่อค่ะ
วันพ่อใช่ไหม แล้วพาใครมาเที่ยว พาพ่อเที่ยว <laughs> พ่อพาลูกๆพาแฟนๆพาเมียมาเที่ยว อ๋อ
พ่อพาลูกพาเมียมาที่
<laughs> มาจากไหนกัน
มากระทุ่มแบนค่ะ
กระทุ่มแบนอ๋อกระทุ่มแบนนี่ขาประจำอยู่แล้ว ขาประจำ อร่อยไหม อร่อยนะ วันนี้เลี้ยงพ่อเต็มที่เลยดิ
พ่อเลี้ยงไม่ได้เลี้ยง
<laughs> พ่อเลี้ยงอ๋อวันพ่อพ่อเลี้ยง <laughs> แล้ววันแม่ล่ะ
แม่เลี้ยง
อ๋อแม่เลี้ยง <laughs> อ๋อโอเคครับ เที่ยวมาสนุกนะครับ โอ้ยเตรียมมานี่มาเยอะจังเลยอ่ะ ฮะ เตรียมคนมาเยอะเหรอ
ใช่
เพื่อนๆมาเยอะใช่ไหมอ๋อมากี่คนครับมากี่คน
มาเอามาสองคันค่ะ
สองคันอ๋อ รอบสามแล้วอ๋อ มาจากไหนกันนะ
มหาชัยค่ะ
มาจาก ถามถามทุกที่มหาชัยมา วันนี้วันอะไรเอ่ย รู้เปล่าวันนี้วันอะไร
วันพ่อ
วันพ่อ ก็จำไม่ได้แล้ว แล้วพาพ่อมาเที่ยวเปล่า
ไม่ได้พาพ่ออยู่บ้านหมดเลย
พ่ออยู่บ้านอ๋อวันพ่อให้พ่อพ่อบ้านเลยใช่ป่ะ อ๋อเป็นไงบ้างมาเที่ยวแล้วเป็นไงมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
นะต่างกัน4-5 ครั้งแล้วค่ะ
สี่ห้าครั้งแล้ว ทำไมติดใจเหรอ
บรรยากาศ
ติดใจหรือไงบรรยากาศดี บรรยากาศดีใช่ป่ะอ๋อ ไม่ไปที่อื่นแล้วสิ ใช่ป่ะ อ๋อ
ดารา
<laughs> มันดีอะไรมั่งอ่ะนอกจากบรรยากาศแล้วอะไรดีบ้าง มีอะไรดีอีก <laughs> เป็นไงบ้างมาเที่ยวที่นี่เป็นไงบ้าง
ประทับใจทุกครั้งครับลมเย็นมากครับ น้ำเย็นมาก
ลมเย็นน้ำเย็นน้ำเย็นนี่น้ำใหม่ด้วยนะเนี่ย
ครับครับ ครับ
ยังขึ้นไม่เต็มที่
มารอบที่แล้วก็กำลังขุดอยู่ก็เลยนั่งแต่หน้าเวที
กำลังปรับปรุงครับ ตอนนี้ปรับปรุงเสร็จแล้วเหลือเอาน้ำลงให้เต็มแค่นั้นเอง
ครับผม
แต่ตอนนี้ก็เล่นได้แล้ว
ครับแล้วจะมาอีกหยุดบ่อยๆก็จะมาอีกแล้ว
มาดิโอเคครับ ไปเปรียบเทียบให้ฟังหน่อยไปที่อื่นกับมาที่นี่เป็นไง
คืออยู่ใกล้ครับอยู่ใกล้ที่พักด้วย แล้วก็
อ๋อ
ทางขับรถมาก็สวยดีด้วย ลมดีบรรยากาศดี
สะดวกดี
ครับ
ไม่ไกล
ไม่ไกลด้วยครับ
ค่าใช้จ่ายก็ไม่เปลืองด้วย
ครับไม่เปลืองด้วย
อืม
อันไหนพอทำกินได้ก็เอามา อันไหนพอซื้อก็ซื้อ
เนี่ยลมแรงมากเลยเนี่ย
ครับ
ลมเข้ากล้องผมเนี่ยอู้อู้เลยเนี่ย
ครับ
<laughs> เย็นสบายดีนะ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับที่ได้มาเที่ยวหาดทรายขาวนะครับครับ
ครับ ครับด้วยความยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ